สวัสดีค่ะกลับเข้าสู่การแข่งขันเทคบอลชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่สามนะคะณลานกีฬาอเนกประสงค์การกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะ คู่ ระหว่างสโมสร Women พบ ราชนาวีนะคะประเภทคู่หญิงนะคะ มาค่ะเกมเสิร์ฟแรกเป็นของสโมสร Women ยาเปิดได้สาวแตะหยอดไป ลูกนี้เป็น side ball นะคะเป็นแต้มของสโมสร Women ค่ะ สโมสร Women ขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ค่ะ
ใครนำ
Women สักครู่นะคะจอยังไม่มาค่ะ จอของกรรมการยังไม่มานะคะต้องรอสักครู่ค่ะ
ฟิล์มฟิล์ม ไปปรับกล้อง ไอโฟน นิดนึงมันเอียง กล้อง ไอโฟน อืม
เสิร์ฟครั้งที่หนึ่งค่ะ ยาเปิดได้ค่ะ สาวหัว อ้าวกรรมการบอกว่าเน็ตค่ะ โอ้โหไอเราก็รู้สึก
กำลังจะ action เลย
เราก็รู้สึกช้าซะด้วย เสิร์ฟครั้งที่สองค่ะกัปตันนิดเสิร์ฟค่ะยาเปิดได้ชงไปให้สาวสาวหลังเท้ายกเกี่ยวได้ชงมาให้ นิดกระโดดฟาดไม่ลงโต๊ะค่ะเป็นแต้มของราชนาวีค่ะ ลูกนี้สลับกันเตะดีมากค่ะ เกมเสิร์ฟของสโมสร Women ค่ะหนึ่งเท่ากันค่ะ ยาเปิดได้สาวทำเตะลูกนี้หยกก็เปิดได้ค่ะมองแล้วค่ะชงให้นิดนิดทำอะไรนิดหยอดหลังเท้ายาเปิดมาสาวชง อือหือ สาวชงฆ่าพี่ยาเลยนะคะลูกนี้ เล่นยากค่ะเล่นยากลูกมันไม่สูงเท่าไหร่นะคะ เป็นแต้มของสโมสร Women ดูภาพช้าค่ะว่าสาวชงยังไง อือหือพี่ยาจะต้องวิ่งเยอะไปนิดนะคะ เกมเสิร์ฟของสโมสร Women ค่ะเสิร์ฟโดยนิดค่ะเสิร์ฟดียาเปิดได้สาวเตะยกเกี่ยวได้ค่ะ เอาแล้วนิดเคาะมาด้วยเข่าสาววิ่งมาไม่ทันโอ้โห ถ้าจะเคาะเข่าขนาดนี้ เป็นการเล่นที่คลาสสิกมากนะคะ สโมสร Women นำสามต่อหนึ่งค่ะ สลับเสิร์ฟเป็นราชนาวีเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะคะ โดยจริยาศรีสวัสดิ์ พิยาเสิร์ฟไปค่ะ ลูกนี้เสิร์ฟได้ไม่ดีนะคะ ต้องเสิร์ฟครั้งที่สองค่ะ อ๋อ double fault ไปค่ะ เป็นแต้มของสโมสร Women ทันทีนะคะ ต้องบอกทุกคนว่า จริยามีอาการบาดเจ็บที่ข้อมือนะคะ เสิร์ฟดีค่ะ หยกเปิดได้ นิดหลังเท้าเรียบร้อยค่ะ เป็นการทำแต้มที่ สวยสดงดงามค่ะ ดูค่ะ ยาเสิร์ฟไป หยกเปิดได้ ชงสวยๆ นิดหลังเท้า สนิทค่ะลูกนี้ จริยาเสิร์ฟค่ะ เกมเสิร์ฟของราชนาวีลูกแรกยังเสิร์ฟไม่ดีนะคะ แต้มตามอยู่ที่หนึ่งต่อห้าค่ะ เสิร์ฟครั้งที่สองค่ะ อ้าว เสิร์ฟครั้งที่สองก็ยังเสียค่ะ double fault ค่ะ เป็นแต้มของสโมสร Women ค่ะ ราชนาวีหนึ่ง Women ห้าค่ะ เสิร์ฟดีค่ะ ลูกนี้ ลูกนี้เป็นแต้มของราชนาวีค่ะ สลับเสิร์ฟเป็น สโมสร Women เสิร์ฟค่ะ เสิร์ฟโดยหยกค่ะ จุฑาทิพย์กันทธง มืออันดับห้าของโลกนะคะ หยกเสิร์ฟออกค่ะ เสิร์ฟครั้งที่สอง สาวเปิดดี ชง อือหือ ยาพยายามจะปาดนะคะ แต่ลูกนี้ไม่ลงโต๊ะค่ะ ลงเน็ตแทนนะคะ เป็นแต้มของสโมสร Women ค่ะ เจ็ดต่อสอง เสิร์ฟครั้งที่หนึ่งโดยหยกน้อยค่ะ เสิร์ฟเคาะวางมาง่ายๆ สาวเปิดได้ ยาปาดให้ แต่หยกเกี่ยวได้ เน็ตเล่น นิดเล่นต่อไม่ได้นะคะ เป็นแต้มของราชนาวีค่ะ ไล่มาแล้วค่ะ ดูค่ะ ดูการปาดของยานะคะ นี่หยก อื้อหือ เปิดได้แต่ลูกมันไม่สูงพอนะคะ เล่นยากค่ะลูกนี้ กัปตันนิดเราก็ บอกว่าหยกหยก รองเท้าหลวมแป๊บหนึ่ง โอเคค่ะ เกมเสิร์ฟของสโมสร Women ค่ะ เจ็ดต่อสาม หยกน้อยเสิร์ฟลูกแรกติดเน็ตไปค่ะ เสิร์ฟครั้งที่สอง เสิร์ฟดีค่ะ สาวเปิดได้ ยาเคาะ อือหือ ลูกนี้นะคะ เคาะลงได้สวยนะคะ เคาะด้วยข้างเท้าด้านนอกด้วยค่ะ เป็นการเล่นที่ละเอียดมากของจริยานะคะ ราชนาวีตามมาแล้วค่ะ เจ็ดต่อสี่ สาวเปิดได้ ยาต้องแก้ค่ะ ลูกนี้แก้ลงโต๊ะมา นิดทำไง นิดก็เคาะเหมือนกัน ยาเปิดได้ สาวแก้ โอ้โห แต่ลูกนี้เล่นยากนะคะ เคาะหัวไม่ลงค่ะ เป็นแต้มของสโมสร Women นะคะ แปดต่อสี่ สลับเสิร์ฟค่ะ ราชนาวีเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เสิร์ฟลูกแรกติดเน็ตไปค่ะ เสิร์ฟครั้งที่สองโดยน้องสาว นิดเปิดได้ชงมา อือหือ หยกพยายามขึ้นฟาดแต่ลูกนี้ ไม่ลงโต๊ะนะคะ โดนเน็ตแล้วบอลกระดอนเข้าหาจออีกแล้วค่ะทุกคน โอ้โห สนามนี้ต้องมีอาถรรพ์แน่ๆค่ะ แต้มตอนนี้ราชนาวีตามมาแล้วค่ะ ห้าต่อแปด เสิร์ฟโดยน้องสาวนะคะ เสิร์ฟไปนิดเปิดได้ ชงมา สวยยกเตะหลุดโต๊ะค่ะ โอ้โห เกิดอะไรขึ้นคะ เกมเตะของสโมสร Women ยังไม่มานะคะ สาวเสิร์ฟค่ะ หกต่อแปด โอ้โห เสิร์ฟลูกนี้ดีมากค่ะ เสิร์ฟดีมากๆค่ะ แต้มไล่เข้ามาติดๆแล้วค่ะ เจ็ดต่อแปดแล้วนะคะ ราชนาวีตามมาติดๆแล้วค่ะ ตามแค่หนึ่งแต้มนะคะ น้องสาวเสิร์ฟดีค่ะ ยังเหลือแต้มเสิร์ฟอีกหนึ่งแต้ม เสิร์ฟหลุดโต๊ะไปนะคะ เป็นเสิร์ฟครั้งที่สองค่ะ อ้าว เปิดไปง่ายๆ โอ้โห หยกเตะ แต่ยาแอะ ยายารับได้ สาวทำไง อือหือ แก้ไม่ลงโต๊ะนะคะ หลุดโต๊ะไปเป็นแต้มของสโมสร Women ค่ะ เนี่ยค่ะ จังหวะเตะของหยกนะคะ ยาเปิดได้ สาวเล่นไม่ได้ค่ะ โอ้โห น่าเสียดาย กลับมาอีกที่กัปตันนิดของเรานะคะ เสิร์ฟได้แต้มไปเลยค่ะ เสิร์ฟดีจริงๆค่ะ แต้มสโมสร Women ขึ้นเป็น สิบต่อเจ็ด แล้วค่ะ ดูว่าราชนาวีจะเปิดยังไงนะคะ ลูกนี้เสิร์ฟออกไปค่ะ เสิร์ฟครั้งที่หนึ่งนะคะ ต้องเสิร์ฟครั้งที่สองใหม่ค่ะ อือหือ เสิร์ฟหลุดโต๊ะอีกค่ะ double fault ค่ะ เสียแต้มทันทีนะคะ เป็นแต้มของราชนาวีค่ะ สิบต่อแปดค่ะ สโมสร Women ยังนำอยู่สองลูกนะคะ เสิร์ฟดีค่ะ โอ้โห เปิดไม่ออกนะคะ สโมสร Women ขึ้นแท่นแล้วค่ะ สิบเอ็ดต่อแปดค่ะ set point ค่ะ เสิร์ฟลูกแรกออกไปนะคะ เสิร์ฟครั้งที่สองค่ะ ดูการเสิร์ฟของกัปตันนิดนะคะ อือหือ double fault อีกแล้วค่ะ ลูกนี้โดนเน็ตนะคะ น่าจะรีบเสิร์ฟไปหน่อยค่ะ ราชนาวาราชนาวีตามมาแล้วค่ะ สลับเป็นราชนาวีเสิร์ฟนะคะ โดยยาจริยาศรีสวัสดิ์ค่ะ เสิร์ฟซ้ายนะคะ ขมๆค่ะ หลุดไปเลยค่ะ โอ้โห เสิร์ฟครั้งที่สองค่ะ เก้าต่อสิบเอ็ดค่ะ โอ้ย เสิร์ฟ ยังค่ะ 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 กรรมการบอกหยุดอะไรคะ เดี๋ยวนะคะ สักครู่นะคะ ถ้าเราขอกลับมาดูภาพช้าได้ไหมคะ
ได้ครับ เดี๋ยวให้เขาเปลี่ยนเรื่องก่อนนะครับ
ลูกนี้ต้องมีการโต้เถียงกันเกิดขึ้นค่ะ ขอดูตั้งแต่ลูกเสิร์ฟเลยค่ะ
กดไม่ทัน
โอ้โห ถ้าลูกนี้ผู้บรรยายดูไม่ผิดนะคะ จริยาเสิร์ฟฉลับโต๊ะแล้วหยกน้อยวางเท้ารับนะคะ แต่กรรมการให้เป็นเอ็ดบอลไปค่ะ งงค่ะ ราชนาวีงงค่ะ
เจอกันกัน
แต่ไม่เป็นไรค่ะ เรามาดูเกมเสิร์ฟใหม่ค่ะ จริยาเสิร์ฟครั้งที่สองเสียค่ะ เป็นแต้มของสโมสร Women เรียบร้อยค่ะ จบเกมในเซตที่หนึ่งแบบงงๆค่ะ สิบสองต่อเก้า โอ้โห งงไหมคะ ผู้บรรยายก็งงค่ะ <laughs> กรรมการมือเร็วนะคะ กรรมการเร็วไปนิดนึงค่ะสโมสร Women ขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์เซตนะคะ พักหนึ่งนาทีค่ะ เดี๋ยวมาติดตามชมในเซตที่สองกันต่อค่ะ มาค่ะ เริ่มเกมในเซตที่สองค่ะ ราชนาวีจะเป็นฝ่ายส่งลูกเริ่มเล่นก่อนนะคะ เสิร์ฟโดยจริยาศรีสวัสดิ์นะคะ รับโดยกัปตันนิสสุภาวดีวงคำจันทร์ค่ะ เริ่มเกมค่ะ ศูนย์ศูนย์ ลูกแรก ยาเสิร์ฟติดเน็ตไปค่ะ เสิร์ฟครั้งที่สอง เสิร์ฟเคาะ เอ็ดบอลค่ะ ต้องเสิร์ฟครั้งที่สองใหม่นะคะ เสิร์ฟดีค่ะ ฉลับโต๊ะนิดเปิดไม่ออกนะคะ ลูกนี้เป็นแต้มของราชนาวีค่ะ ราชวี ราชนาวีนำหนึ่งต่อศูนย์ค่ะ อือหือ เสิร์ฟครั้งที่สองค่ะ เสิร์ฟดีค่ะ ฉลับโต๊ะอีกแล้ว แต่กัปตันนิดเปิดได้ ยกเตะหลุดค่ะ ลูกนี้ น่าเสียดายค่ะ เป็นแต้มของราชนาวีนะคะ ดูกันอีกทีค่ะ
นี่มีเรียงภาพช้าเอง <chuckles> มีเรียงภาพช้าเองด้วย สุดเยอะเลย
คนกดอย่าช้านะเดี๋ยวนี้ <laughs> เกมเสิร์ฟของราชนาวีค่ะ
เรียงภาพช้าเองแล้วอะ
จริยาเสิร์ฟค่ะ เสิร์ฟหลุดโต๊ะไปค่ะ ครั้งที่หนึ่งนะคะ เสิร์ฟครั้งที่สองค่ะ เสิร์ฟเคาะมาง่ายๆ กัปตันนิดเปิด ยก เตะลูกนี้ลงค่ะ อื้อหือ เตะไม่หนักนะคะ แต่ลงฉลับฉลับนี่รับยากจริงๆค่ะ เนี่ยแหละค่ะ กดภาพช้าไม่ทันนะคะ
เร็ว เร็วเหลือเกิน
<laughs> สองต่อหนึ่งค่ะ สโมสรวูแมนไล่มาแล้วนะคะ จริยาเสิร์ฟลูกแรกหลุดอีกแล้วค่ะ ลูกเสิร์ฟแรกยังไม่มานะคะ เสิร์ฟครั้งที่สองค่ะ ปึ๊บเสิร์ฟเคาะง่ายๆ นิด ยกมายกเตะแบบนี้จริยาเกี่ยวได้ค่ะ สาวต้องแก้ข้ามมาก่อนด้วยเข่านะคะ นิด โอ้โห หลังเท้าแบบนี้ก็ เก็บบอลสิคะรออะไร สโมสรวูแมนไล่มาเป็นสองเท่ากันแล้วค่ะ สลับเสิร์ฟค่ะ ดูกันชัดๆ หลังเท้าเน้นๆของกัปตันนิดค่ะ โอ้โห เรียบร้อยค่ะ สโมสรวูแมนเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะคะ โดยกัปตันนิดค่ะ สองเท่ากัน กัปตันนิดเสิร์ฟลูกแรกติดเน็ตค่ะ โน้มเสิร์ฟแบบนี้นะคะ รับยากค่ะ เสิร์ฟครั้งที่สอง เสิร์ฟเคาะมาสาวเปิดได้ ยาปาดค่ะ หยกยังเกี่ยวได้ มานั่นไง ชงมาแบบนี้ กัปตันนิดก็ไม่เลี้ยงแล้วค่ะ ราชนาวีพยายามบอกว่าลูกนี้เป็น illegal attack นะคะ แต่กรรมการบอกว่าลูกนี้ไม่ล้นค่ะ กัปตันนิดเขี่ยไปแบบนี้ โอ้โห สามต่อสองเลยค่ะ กัปตันนิดเสิร์ฟสาว สาวเปิดได้ยาเตะ แต่ว่าลงเน็ตค่ะ ลูกนี้น่าเสียดายค่ะ แต้มของสโมสรวูแมนก็เลยขึ้นเป็น สี่ต่อสอง นะคะ เกมเสิร์ฟยังเป็นของกัปตันนิดค่ะ สี่ต่อสอง ค่ะ เสิร์ฟดีค่ะ สาวเปิดได้ ยาปาดค่ะ หยกเปิดได้ชงมา นิดปาดคืนหลุดโต๊ะค่ะ โอ้โห ชงย้อนหลังไปนิดเดียวนะคะ เล่นยากค่ะ ดูค่ะ จังหวะจริยาปาดหยกเกี่ยวและ ชงย้อนมันนิดเดียวค่ะ เล่นยากค่ะ โอ้โห ตัดกลับมาอีกทีเสิร์ฟลูกแรกติดเน็ตนะคะ ต้องเป็นการเสิร์ฟครั้งที่สองค่ะ สี่ต่อสาม ราชนาวีสามนะคะ นิดเสิร์ฟดี ยา ปาดลงโต๊ะ หยกเกี่ยว นิดเคาะ ง่ายๆ ยาเก็บได้ สาวก็เคาะเข่าแต่ไม่ลงค่ะ ลูกนี้ก็เป็นแต้มของสโมสรวูแมนค่ะ ห้าต่อสามค่ะ สลับ เสิร์ฟนะคะ เป็นราชนาวีเสิร์ฟโดยน้องสาวค่ะ วันทิกาอินนุค่ะ เสิร์ฟครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่หนึ่งก็โดนเน็ตนะคะ เสิร์ฟครั้งที่สองค่ะ นู่นแล้วค่ะ จริยาออกไป รอเก็บลูกเตะค่ะ Double fault ค่ะ เป็นแต้มของสโมสร Women นะคะ ลูกที่สองก็เสิร์ฟออกค่ะ สามต่อหกค่ะ ยกเปิดได้นิด ลูกนี้โอ้โห ยาวิ่งมาเกี่ยว สาว อือหือ แก้ไม่ลงนะคะ ก็ยังเป็นแต้มของสโมสร Women อยู่ค่ะ แต้มเป็นเจ็ดต่อสามแล้วนะคะ แต่เกมเสิร์ฟของราชนาวี จะกลับมาได้ไหมนะคะ ลองดูค่ะ เสิร์ฟลูกแรกออกไปค่ะ เสิร์ฟครั้งที่สอง น้องสาวเคาะ เสิร์ฟ เสิร์ฟครั้งที่สองใหม่ค่ะ ลูกเมื่อกี้ครั้งที่สองเอ็ดบอลนะคะ อือหือ หลุดโต๊ะค่ะ กลายเป็น point ของสโมสร Women นะคะ แปดต่อสามค่ะ double fault ไปสองลูกเลยนะคะ น้องสาว สามต่อแปดค่ะ ราชนาวีเสิร์ฟ เสิร์ฟดีค่ะ หยกเปิดได้ นิดเตะลูกนี้ยา อือหือ เกี่ยวไม่ทันนะคะ มันออกนอกสนามไปไกลนิดนึงค่ะ ไม่สามารถไล่ได้นะคะ แต้มของสโมสร Women ค่ะ ตัดสลับมาเป็นสโมสร Women เสิร์ฟค่ะ โดยหยกน้อยค่ะ เสิร์ฟลูกแรก โอ้โห ฉลับปลายโต๊ะเลยค่ะ นำยาวๆค่ะ สิบต่อสาม สโมสร Women นำค่ะ ยาเปิดได้ชงมา อือหือ สาวเตะไม่ลงค่ะ ลูกนี้น่าเสียดายนะคะ เป็นการขึ้นแท่นของสโมสร Women เลยค่ะ สิบเอ็ดต่อสาม match point ค่ะ เอาแล้วเกิดอะไรขึ้นกับราชนาวีนะคะ เสิร์ฟครั้งที่สองค่ะ หยกน้อย ลองดูว่าลูกนี้ ยาจะเปิดยังไงนะคะ ยาเปิดได้ ชงค่ะ สาวเคาะ แต่ลูกนี้ติดเน็ตค่ะ เป็นแต้มของสโมสร Women ไปนะคะ เรียบร้อยค่ะ จบเกมนะคะ สโมสร Women ชนะไปในเซตที่สอง สิบสองต่อสาม สรุปผลการแข่งขันนะคะ สโมสร Women ชนะไป สองต่อศูนย์ เซตค่ะ